สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง Nackseeyou เหมือนเดิมท่านผู้ชมครับโดยวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นในรูปแบบสุ่มทีมตอนนี้ผมอยู่ที่แรงแดง3ดาวด้วยนะครับแล้วก็แบบเอ้าโอ้ชวนเพื่อนลงเพื่อนไม่มาลงด้วย <laughs> เพื่อนไม่ลงเราโดดซ้ายแต่เพื่อนโดดขวาเพื่อนอุ้ยเรามีคนลงทั้ง2ปาร์ตี้ตรงผมด้วยนะครับคนดู ถึงเวลาในการแบบแสดงแบบสเต็ปในการ 1-4 ของเราแล้วมั้งเนี่ย แต่ว่าตอนเนี้ยปืนอยู่ไหนก่อน ว้าปืนไม่เจอเลยว่ะ ผมจะเก็บพุ่งไว้ก่อนนะครับ ศัตรูวิ่งมาแล้ว ตามหลังเรามาเลยติด เฮ้ยอยู่สิ เอาเว้ยเกือบไปแล้วไอ้ดุม เกือบ 1-4 ไม่ได้ใช้นานสนิมเกาะมาแล้วเนี่ย มีแค่ยูซี่ก็ห้าวเลยนะ มีคนอยู่ข้างผมนะครับ
skill cooldown อยู่
เข้ามาบ้านแล้ว โอเค
Double kill.
ตีมันห้าวแท้ ตีมันห้าวของแท้นะครับผม โอ้ยลุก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  เนี่ยมันชอบบั๊กตอนนอนลงนะก็ดูเนาะ จะตายหลายทีเพราะนอนเนี่ย ลุกไม่ขึ้น เอาละ 1-4แล้วได้ 1-4 เราต้องใจเย็นนะครับผม
skill cooldown อยู่
ต้องอย่าห้าว จำไว้เสมอว่าไม่มีใครซ้อนหลังเรา มีแต่ศัตรูจ้องจะเซตหย่อหลัง โอเค พุ่ง2ครั้งพอดี
Triple kill.
ยำยำจัมโบ้โทษทีเราชอบยำยำช้างน้อย เราชอบยำยำช้างน้อยมากกว่า โดยเฉพาะด้วยข้าวโพดเนี่ยชอบมากเลย ผมจะลองซื้อโดรนดูครับผม
ขอของหน่อย
เพราะตอนนี้ผมอยู่คนเดียว เฮ้ย โดรนบินไปไหนวะเขาดู อ๋อที่บ้านนู้นนะครับมีคนอยู่บนบ้าน อ้าวเรียบร้อยเลย เหลือคนเดียวซะด้วยหมอนี่ แสดงว่าตรงเขตครึ่งตรงนั้นไม่มีใครผมหมอนี่อยู่ใกล้สุดในคอนโด เอาละก็ฝันดีไปเลยแล้วกันนะ ในการ 1-4 เราเก็บมาได้ถึง4 คิวนะครับผม ถือว่าเมืองที่เพื่อนลงเนี่ยไม่มีคนเลยนะ แต่ผมว่าเมืองนี้มันยังไม่หมดว่ะมันหมดง่ายไปผมว่าผมยังรู้สึกแปลกๆว่ามันยังมีอีกข้างในนั่นแหละ แต่ผมก็จะไม่เสี่ยงเข้าไปแล้วกัน แต่เพื่อนก็ไม่ออกมาหาเราเลย <laughs> ไปไหนต่อดีท่านผู้ชม เอาล่ะวันนี้ก็ก่อนไปรับชมเกมมันต่อก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ฝากเพจซื้อขายในช่องทาง CU Facebook Fanpage กันไว้ด้วยนะครับผมจะขึ้นรูปให้ดูไปฝากไปอุดหนุนติดตามกันได้นะครับผมอัปเดต ID ใหม่ทุกวันเนี่ยไปมีโปรโมชั่นด้วยนะฮะไปดูกันได้ผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ใต้ตรง description นะครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะลองแบบดีดไปที่ตรงตู้ก่อน เซิร์ฟ ระหว่างรอเพื่อน โอเคไม่มีใครนะครับ ผมจะซื้อหน้าของหมวก3มาก่อน ตอนนี้ผมระแวงมาก การที่เราอยู่คนเดียวเราต้องระแวงเป็นพิเศษนะครับผม เนี่ยผมแนะนำทุกคนครับผมลองฝึก step 1-4 ดูลองกด 1-4 บ่อยๆดู รับมือสถานการณ์แบบสัก1ปาร์ตี้หรือ2ปาร์ตี้ก็ได้ทำให้ได้แล้วผมแบบทำบ่อยๆ แล้วเราจะแบบสามารถอ่านเกมศัตรูได้และแบบอ่านจังหวะเกมได้แบบขาดก็คือแบบเราจะคิดก่อนศัตรูหรือว่าคิดเหมือนศัตรูเสมอเลยวันนี้แบบถ้าสมมติว่าเราสร้างจังหวะได้เนี่ยเราสามารถคุมจังหวะได้แบบโดยที่แบบว่าศัตรูจะแบบเป็นเหยื่อเรานะครับ
ขอของหน่อย
ประมาณนั้นเลย ฝึกบ่อยๆนะ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนอยู่แรงแดงกันแล้วบ้างยัง ขึ้นแดงกันไวๆเด้อ พี่อยู่3ดาวแล้วนะ
Hitless mission accepted.
ขนาดพี่ไม่ค่อยได้เล่นอุ้ย มีคนยิงเหรอเมื่อกี้ ไม่ใช่เบอร์2แต่ว่ากระสุนตัวนี้หายนะครับ แปลกๆไหมก็ดูว่า กระสุนหาย ก็น่ามีการเปิดตู้ไปแล้วนะครับผม ตรงนี้
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ศัตรู
skill cooldown อยู่
อุ้ย มีคนวิ่งมาหน้าผม1ตัว พ่อหนุ่มเสื้อดำ เหมือนจะเป็นงาน แต่ตั้งไอ้วอลไม่ทัน เพราะว่ามัวแต่กระโดด ไหน มีคนลอยเราอยู่ข้างหน้าเรา น่าจะเพื่อนมันนะ
Dominating.
อุ้ยโดดผิดโดดผิด โอ้ได้แม็กลั่นด้วย สกา3ด้วยคนดูตัวนี้ ของแท้ใช่ปะ
พบศัตรูแล้ว
ศัตรูไม่โหลดต่อครับผมโหลดแค่1ขีดแล้วก็ไปเลย ตอนนี้เบอร์4เดินใกล้ๆผมอยู่ผมจะลองแบบว่าขอความช่วยเหลือจากเพื่อนก่อนแล้วกันนะ
ช่วยด้วย
มาเพื่อนจะมาช่วยไหม ตาล่าสังหารอยู่ข้างหลังอาสาล่าสังหารโดนสังหารไปแล้ว ผมจะลองขึ้นไปที่โลโบดิ
พบศัตรูแล้ว
ไปตรงนั้น
มาก็ดู ลองมาดูครับผมโลโบ คิดว่าจะมีคนอยู่ข้างล่าง ตาล่างเราโดนเอาเลยเพื่อนเราก็โดน
ตามมา พบศัตรูแล้ว
ไอหมอนี่กำลังนอนเก็บของเลย
Unstoppable.
เพลินๆเลยนะเอง
skill cooldown อยู่
เองแย่งตาห้าสังหารพี่เหรอฮะ
ขอบคุณนะ
มีคนอยู่ข้างล่างว่ะ ต้องลงแล้วครับ ลงวิธีลัดเลย อุ้ย อุ้ยสู้กันอยู่ด้วย เป็นงานซะด้วย วิ่งจากได้ละกัน ไม่ทันตั้งตัว
Rampage.
เอาแบบศัตรูไม่ทันตั้งตัว อุ้ยเมาล็อก อย่าลักบ่อยสิ หลังเราหนึ่งคน อย่าบอกนะบนหัวอีกแล้ว น่าจะบนหัวมาก็ดู
ไปตรงนั้น
บนหัวหนึ่งแล้วก็ข้างหน้าเรากำลังจะวิ่งไปฝั่งนู้นหนึ่งนี่ไง เฮ้ย เป้าไม่จับเลยอะไรวะ บั๊กเหรอ แปลกๆ มีศัตรูเหมือนจะเกิดใหม่มานะผมเพราะว่าจุดขึ้นตรงนี้2ตัวเลย เฮ้ย ผมว่าหมอนี่มันมีของดีแล้วว่ะคือเล็งหัวเขาแล้วแบบว่ายิงไม่โดนเฉยเลยขนาดเป้าแดงเลยนะ ยิงใครวะ อ๋อสู้กับเพื่อนเราอยู่
พบศัตรูแล้ว
มาช่วยเราเพื่อน โอเค
Killing spree.
กูไม่ใช่ผีกูว่ามึงใช่กูว่ามึงผี
skill cooldown อยู่
แปลกๆมึงนี่แปลกๆคือแบบโอ้โหผมแบบสับตะขบใส่เขารัวๆแต่เขาแบบหลบได้แบบชิวๆเลยอ่ะ ช่วยเพื่อนก่อนละกัน มีประตูวาร์ปให้เขาดูผมจะลองแบบว่าเปิดประตูวาร์ปไปหาประตูดิ มีคนไหม เพื่อนเราตายตัวไหนวะอ๋อตัวนั้น
พบศัตรูแล้ว
Killing spree.
อุ้ย มีหลายตัวเลยนะครับ
ไปตรงนั้น
เอาเพื่อนลงข้างบนเหรอ หลังก็จะมา อุ้ย โดนลัดด้วยกู สวยงามมาก มากูวาร์ปไปเลยกัน
วางประตูวาร์ปแล้ว
แค่นี้พี่ก็วาร์ป เข้าบ้านมา มันไม่เข้าบ้านว่ะ ไม่เข้าบ้านใช่ไหม
Killing spree.
ไม่เข้าบ้านเพื่อนเองก็ต้องโดน มา พี่จะพังไอ้วอให้เองน้อง โอ้โห ด่าปะเนี่ยด่าไหม อ้าวมันโอ้โหมันหลบจากข้างหน้าจีก็หลบจากข้างหน้าไม่หลบข้างหลังเลย มาเรามันยิงยากจังวะผมรู้สึก MP5 ผมยิงยากมากๆเลยว่ะ โอเค
Killing spree.
เกมนี้เล่นแบบงงจัดยิงศัตรูก็ไม่ค่อยจะโดน อ๋อข้างบนมีประตูวาร์ปนะผมเพื่อนผมจัดการได้ละ ผมว่าผมไปเปลี่ยนปืนดีกว่า MP5 ผมยิงไม่ดีเลย เอ๊ะแต่ก็เล่นได้อยู่เอ้าเพื่อน
พบศัตรูแล้ว
อุ้ยหลังหมอกยิงเพื่อนเรา
ไปตรงนั้น
เรามีตังค์1,900นะครับ ชุบลอยไม่ได้ด้วย ตัวที่ยิงเพื่อนเรา อุ้ยนี่ไง มายิงเพื่อนฉันเหรอ แกยิงเพื่อนฉัน แกต้องตาย อุ้ย ข้างบนยิงแรงมาก มันเล่นแรงมาก อยากช่วยเหมือนกัน อ๋อมันวับประตูวับลงไปแล้ว วิ่งมาช่วยเพื่อนก่อนคอนโด ผมมีอุ้ยไงบัฟวิ่งเร็วพอดี อุ้ย ทุบหลบหลังกล้องพอดีเลย
รู้แล้ว
อะไรช่างมัน ช่วยเพื่อนก่อน งานสำคัญตอนนี้คือเพื่อน รักเพื่อนสุ่มทีมมาก็ต้องรักเพื่อนหน่อย อุ้ย มันมีสองคนเหรอเพื่อน ทำไมเสื้อมันเปลี่ยนสีวะผู้หญิงอ๋อคนเดียวคนเดียว
Killing spree.
จำผิด นึกว่าสีดำ เอาละ สถานการณ์ในการสุ่มทีมในตอนนี้ก็ยังแบบตึงเครียดอยู่ท่านผู้ชมครับ แต่เพื่อนเรายังสามารถคุมสถานการณ์เอาไว้ได้นะชุบกันดีมากเลยอ่ะ ผมจะทำการวาร์ปขึ้นไปที่สะพานแล้วกัน วงจบที่บนสะพานด้วย เอ้า ศัตรูที่ไหนวะเพื่อนอ๋อเพื่อนซื้อของ มีคนสู้กันอยู่ข้างในครับ ผมจะเตรียมระเบิด มังกรไว้ไม่มีด้วยระเบิดอะไรให้วะแล้วกัน ศัตรูจะชุบกัน โอเคได้ดาวสอง
Killing spree.
เจอฟาร์มาร์ของเราหน่อย
Killing spree.
นี่ฟาร์มาร์เลยไม่มีจับสาบเลยเนี่ย ให้ตายเถอะ อ่ะ ซื้อ skill ใบมาแล้วกัน ข้างล่างสู้กันอยู่ครับ ข้างหลังไม่ชัวร์ว่าจะมีไหม มีเจ็ดเก้าหยอดมาจากนอกวง ข้างในวงตุยเลย อ๋อคือตัวนั้น เรียบร้อยพ่อหนุ่มไอวอทอง ต้องขึ้นไปคุมสถานอุ้ยโอ้โหตัวนี้วิ่งมาเต็มเลย ยิงฟรีสปอร์ตสุดๆ
Killing spree. Killing spree.
อุ้ยข้างล่างสะพานก็ตายเหมือนกันมีคนลงร่มใหม่ข้างหน้าเราแล้วก็บนหลังคาด้วย โอเคเพื่อนเก็บไปได้ครับผม สวยงามมากเพื่อนๆ <laughs> คอมโบกันดีจัด
Killing spree.
ศพใครไม่รู้ล้านไปอีกหนึ่ง จะดีครับวงได้ไหมโอ้โหไม่ทันนะครับ ไหนไปไหนนายลงตัวนี้ก็เสร็จดีครับผม โอ้เกือบตก เดี๋ยวลองเอ้า ผมนึกว่าผมเอาประตูวาร์ปมา อยู่ข้างล่างมีคนนะครับผม นี่ไงมันฮิวมาอยู่จิ้วจิ้วจิ้วเนี่ย เอาละได้เวลาขึ้นบ้านเพื่อนๆ วุ้ยเบอร์2ได้ไปหนึ่งครับ ขึ้นไปสอนเพื่อน โอเคเอ้าเอามันหมอบอยู่ผมมองไม่เห็นโอ้เกือบ เนียนจัดเมื่อกี้ผมนึกว่าศพนะครับผม เอาละตอนนี้สู้กันอยู่กับเบอร์4นะศัตรูอ่ะอุ้ยเดี๋ยวเพื่อนเราโดน เป็นงานมันเป็นงานเป็นงานตัวนี้เป็นงานด้วย ระเบิดมังกรเช็คจุดครับผม
คิวคูลดาวน์อยู่
อุ้ย เอ้า เรียบร้อย บูย่าเลยผมสำหรับการสุ่มทีมแรงแดง2ดาว3ดาวของเราท่านผู้ชมแต้มบวก51แต้มยิงไปทั้งหมด23 คิวนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ